หนึ่งสองสามโอมันลึกกึกกึยมันลึกกึกกึยมันลึกกึกกึยเพียง
อม คือเพียง
เอาใหม่ เอลิ อันนี้คืออะไรคะ
Playdough ค่ะ
Playdough ใช่ไหมคะ ทำไมอุปกรณ์มันเยอะจังเลย เยอะแยะไปหมดเลย อุ้ยเยอะไปหมดเลย Playdough มีกี่สีคะเนี่ยเอลิ
เดี๋ยวเราขอนับกันนะคะ
ได้
14 สีค่ะ
14ใช่ไหมคะ วันนี้หนูจะปั้นเป็นรูปอะไรดีคะ
เป็นรูปฮาโลวีน
ฮาโลวีนอ๋อ
ซาลาเปาฮาโลวีน
ใกล้เทศกาลฮาโลวีนแล้ว อันนี้เป็นของเล่นเสริมพัฒนาการเด็กใช่ไหมคะเอลิ
เรื่องของเด็กเด็กเล่นได้ไม่อันตราย
ไม่อันตราย
เป็นอันตรายนิดนึงเพราะเด็กเอาไปใส่จมูกได้
อันนี้ อ๋อ นี่นะคะจะเป็นแบบที่เขาให้มา เราจะปั้นตามแบบก็ได้ หรือว่าเราจะจินตนาการของเราเองก็ได้ใช่ไหมคะ
แต่ด้านนู้นก็มีประมาณแบบ มันจะมีที่ผสมสีให้ด้วยค่ะ
อ๋อ นี่นะคะ จะมีสีให้ เราสามารถ create สีของเราใหม่ขึ้นมาได้ใช่ไหมคะ เรามาเริ่มกันไหม เราจะทำเป็นรูปอะไรกันดี
ลูกแดคูด้า
โอเค ใกล้ฮาโลวีนแล้วใช่ไหมคะ
แล้วพี่ก็แกะให้หน่อย
เรามาทำรูป ได้ค่ะ แดคูล่า โอเค อันนี้เป็นที่ใส่ซาลาเปาใช่ไหม
เป็นแม่พิมพ์ซาลาเปา หนูจะทำเป็น
โอเคค่ะ
รูปแดคูล่าพัมคิง คิงดีไหม
ดีค่ะ แดคูล่าพัมกินเหรอ นี่กำลังทำปากมันอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ นี่เรามีหมวกแล้วนะคะ
วันนี้เราเป็นแม่
แม่ม
ม ด
ด
เราจะมาเสกแป้งโดให้กลายเป็นซาลาเปา
กระเป๋ พอเสร็จเราจะมาเสกกันนะคะ
น่ารักมากเลย
น่ารักเหรอ
ใช่ค่ะ
A few moments later.
ตอนนี้เราปั้นแป้งโดกันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา จะเสกแป้งโดให้กลายเป็น ซาลาเปาของจริง มาเริ่มกันเลยค่ะ 1 2 3 โอมาลึกกึกกึยมาลึกกึกกึยมาลึกกึกกึยเพียง
โอ อม ก็คือเพียง
ว้าว มันกลายเป็นซาลาเปาของจริงได้ยังไงคะ
เพราะว่าเราเสกมีพลัง
เป็นเพราะแม่มดน้อยเอลิดานี่เอง ว้าย นี่คือหน้าตาของร้านเปาฟอฟันนะคะ
เราต้องขอขอบคุณ
ค่ะ
ร้านเบาฟอฟันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ขอขอบคุณการสนับสนุนจากร้านเปาฟอฟันสำหรับซาลาเปาทีม
ทีมฮาโลวี
ฮาโลวี น ใช่ตอนนี้นะคะมีทั้งหมด
น
3 หน้านะคะ
สามหน้า นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังค่ะ
ค่ะ อันนี้
เปามัมมี่
ค่ะ เป็นไส้เลยนะคะ
เป็นไส้สตรอเบอรี่
ค่ะ แล้วก็
เปาแดคูล่าเป็นไส้หมูแดง เปาแฟรงเกนสไตน์ชาเขียวรสชาเขียว
ไส้ชาเขียวใช่ไหมคะ
ไส้ชาเขียว
ค่ะ ทุกคนถ้าอยากทานนะคะซาลาเปาหน้าตาอร่อยอร่อยแบบนี้นะคะ ไปติดตามร้านเปาฟอฟันได้ค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ติดต่อไว้ในคลิปนะคะ วันนี้ ก็ขอขอบคุณมาก เราสองคนจะไปกินซาลาเปาแล้วค่ะ
เปานะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบายหนูจะไปกินไส้มัมมี่
ย
นี่มีโปรโมชั่นแค่บอกว่ามาจากคลิป Arida Family TV ตัดส่งฟรี รับสติกเกอร์ การ์ตูน12 หน้า บ๊ายบาย โอเค บ๊ายบาย
ดู ของที่หนูทำ กับของจริง เหมือนกันนะ เหมือนไหมเอลิ
แต่แค่หน้ามึงไม่เหมือน
คล้ายกันมากเลย เราดูอันนี้
แต่แค่สีอันนั้นมันอ่อนกว่าอีกอันนึงมันเข้มกว่า
ใช่ ค่ะ อันนี้คือ
มัมมี่
มัมมี่
ที่เดียวมัมมี่ด้วย
มัมมี่
ไม่เหมือน
<laughs> ร้านอะไรนะคะเอลิ
เป่าพอฟัง
<laughs> ไม่ใช่
มันเป่าเหรอ
เปาฟอฟัน
เป่าพอฟังค่ะ
เป่าฟอฟัน
อะไรคะเอลิ
อยากกินอันนี้
อ๋อ เปาอะไรนะคะ
เป่าฟอฟัง
เปามัมมี่ <laughs> มันคือไส้สตรอเบอรี่เหรอ หนูอยากกินอะไรมากที่สุด สตรอเบอรี่ งั้นเดี๋ยวเอาไปเวฟกันเนาะ ร้านอะไรนะ
เป่าฟอฟัง
<laughs> ไม่ใช่
เป่าฟอฟัง
อร่อยไหมคะเอลิ
อาย
อร่อยใช่ไหมคะ ว้าว <laughs>